สมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี พระพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ของวัดตาลเจ็ดช่อ ตำบลตลาดกรวด อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทองครับผม อันนี้เป็นคาถา ชินบัญชรนะครับ คาถาชินบัญชร ตั้งนะโมสามจบ ว่าคาถาบูชา สมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับผม ตัวนี้เป็นวิหารที่ใหญ่โตนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับ รูปหล่อ